สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ วันนี้วันที่ 15 นะครับ วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับเหลืออีก 2 วันนะครับ หวยรัฐบาลซึ่งเป็นความหวัง ของ เราผู้ยากไร้ นะฮะ ก็จะเป็นความหวัง นะครับ ในคลิปที่ 182 ผมได้พูดถึงเรื่องเลข 2 ตัวล่างโดยใช้หลัก 15 ตัวนะฮะ หลัก 15 ตัว หลักหน่วย 6 ตัวนะครับ หลักหน่วย 6 ตัว ก็เป็น 6 5 30 ชุดนะซึ่ง พอที่จะไปเลือกเอามาซื้อลอตเตอรี่ได้นะ หรือท่านจะเล่น หวยเถื่อนนะอันนี้ก็ ซึ่งที่จริงก็ไม่ได้สนับสนุนนะแต่ก็อย่างว่านะทุกคนก็เล่นกันทุกคนนะ เราก็ไม่อยากจะ อะไรนะ ก็พูดกันตรงๆนะฮะ ทุกคนก็เล่นกันนะ ก็ถือว่า ถ้าเราขยายไป6ตัวเนี่ย แล้วหลักหน่วย6ตัวเนี่ย30ชุดเนี่ยก็มากไปอีก5ชุดก็พอจะเล่นได้นะ เดิมทีเดียวเราใช้5 6 คูณ 6 5 6 30นะ ที่ไป6 6 36ชุดก็ถือว่ากำลังพอที่จะลงทุนได้นะ ตอนนี้ผมจะขยายหลัก10ที่กล่าวมาแล้วนะ เพิ่มเป็น6ตัวเดิมมันผิดอยู่10ครั้งนะครับตั้งแต่ปี156ตั้งแต่งวด1มาถึง156เนี่ย มันผิดไป10งวดนะครับ ก็พอมาขยายเป็น5ตัวเป็น6ตัวนะฮะ มันก็เหลือผิดแค่7ครั้งนะครับคือหายไป3ครั้งนะครับ ก็ถือว่ามันดีขึ้นนะฮะ โอกาสถูกสูงขึ้น นะครับ ตอนนี้ ในงวดที่17ที่จะถึงเนี่ย ก็คืองวด168นะ หลัก10ก็คือเดิมมัน70691นะ ก็ขยายไปอีกตัวก็เป็น706915นะครับ อันนี้ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยผมได้นำสูตรใหม่ใช้สูตรใหม่เลยนะ ไปค้นสูตรมาใหม่ฮะ ก็เอามาทำ6ตัวเหมือนกันนะครับเห็นว่าเดินดีนะ ให้ดูในปี64ก็แล้วกันนะ ตั้งแต่งวดที่1มาถึงงวดที่165เนี่ย มันผิด อันนี้นะดูอันนี้นะอันนี้ไม่ใช่อันนี้10หน่วยนะ10หน่วยเดิมนะ มันผิดไป2งวดนะฮะผิดไป2งวดนะครับ ตั้งแต่1ถึง144เนี่ยผิดไป2งวดนะครับ คืองวด144เป็นงวดที่2นะฮะ จาก6ตัวนะ ให้ดูหลักหน่วยตัวสีแดงนะ ถ้ามาดูทั้งปีนะฮะ ถึงงวด165มันก็ผิดแค่2งวดนะผิดแค่2งวดเอง ถือว่าดีมากๆนะฮะ ความเสี่ยงก็น้อยลงนะ เราก็จะใช้หลัก10 6ตัวหลักหน่วย6ตัวชุดนี้นะฮะ หลักหน่วยนี่กับ EP 182นี่คนละส่วนกันเลยนะ อันนี้เป็นสูตรใหม่สูตรเก่านะฮะผมไปรวบรวมมาใหม่นะครับ ไม่ใช่สูตรใหม่เพราะผมจะไม่ใช้สูตรใหม่เลยนะ ไปเลือกสูตรที่มันเดินดีๆมานะ อันนี้งวดวันที่17ที่จะถึงนี้เนี่ย นะวันพฤหัสใช่ไหม ก็หลักหน่วยก็จะได้781453นะ781453นะครับ ให้ดูหลัก10นะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าโปรแกรมให้ดูนะครับ หลัก10ก็ได้706915นะครับ ทีนี้เวลาเรียงเนี่ย โปรแกรมมันจะเรียงจากเลขต่ำไปหาเลขสูงก็จะมี015679นะครับ015679เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนนะ กันลืม อันนี้หลัก10นะ <coughs> หลัก10ล่างนะครับ หลักหน่วยล่างใช้สูตรใหม่เลยนะ781 781453เวลาโปรแกรมมันก็จะเรียงว่า เป็น1 4 1 3 4 5 7 8นะ1 3 4 5 7 8นะครับอันนี้หลักหน่วยนะครับ ท่านก็ไปจับคู่10หน่วยนะแต่เดี๋ยวผมจะเข้าโปรแกรมให้ดูนะ อันนี้ก่อนถึงตรงนี้นะในคลิปที่ EP 182เนี่ยผมได้พูดถึงว่าการหารายได้เสริมหรือกระเป๋าที่2นะครับ สำหรับท่านที่ เงินทองไม่พอใช้นะนอกจากเรามันจะเสี่ยงหวยแล้วนะ เราก็จะไปทำออนไลน์นะทำออนไลน์ตอนนี้ออนไลน์ดังมากนะแล้วสินค้าที่ดังก็คืออาหารเสริมนะครับ เพราะอาหารเสริมมันดังมานานแล้วครับเพราะว่าคนเราต้องดูแลสุขภาพใช่ไหม ท่านไปโหลดได้ยังฮะ Droprich นะ DROP นะครับไปโหลด เข้าไปที่ Play Store ฮะสำหรับคนที่ใช้ Android นะผมใช้ Android ไม่ได้ใช้ OS ก็ ไปโหลดไปหาพิมพ์คำนี้ DROP RICH นะครับ แล้วมาศึกษาดูนะครับ ลองนี่ครับไม่ได้เสียหายอะไรนะ ถ้าท่านเห็นโอกาสท่านจะทำก็ได้นะ เพราะนั้นเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยผมจะฝากตรงนี้ไว้คำคมนะ โควิดนะครับที่ว่าน่ากลัวนะ ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าความจนนะครับ โควิดที่ว่าน่ากลัวก็ยังไม่น่ากลัวเท่าความจนนะครับ คือรายได้ไม่พอใช้นะฮะ ไม่พอที่จะดูแลครอบครัว เรามาเล่นหวยนี่ก็เสี่ยงแล้วนะฮะแต่ถ้าหากว่าทำออนไลน์ไม่เสี่ยงเลยนะครับ ทีนี้บางคนก็ดูถูกตัวเองว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้นะครับ ผมก็มีคนก็พูดว่า คนที่ดูถูกตัวเองนะฮะคนที่ดูถูกตัวเองนะ เอ้ยคนอื่นที่ดูถูกเราขอโทษนะคนอื่นที่ดูถูกเราไม่เท่ากับเราดูถูกตัวเองนะครับ คิดว่าจะทำไม่ได้ เมื่อก่อนท่านเป็นเด็กนะท่านจะหัดขี่จักรยานเนี่ยท่านก็กลัว ว่าจะขี่ไม่ได้ นะครับ แต่เมื่อมันนึกว่าเอ๊ะคนอื่นเขาขี่ได้เราก็ต้องขี่ได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะคนอื่นก็ทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับมันไม่ยากนะไม่ยากเหลือบ่ากว่าแรงเรานะ ทีนี้มาดู2ตัวล่างนะครับจากสูตรแนวใหม่ที่ว่า6 6 36ตัวนะ ที่หลัก10จดให้แล้วนะ หลัก10นะฮะ015679นะฮะมาดูหลัก10นี่นะ015679นะครับ หลักหน่วย134578นะครับ เขาเรียงใหม่นะโปรแกรมจะเรียงใหม่นะครับ4578นะครับ เมื่อจับคู่กันแล้วนะฮะมันก็ได้6 6 36 36หางนะครับ รวมเบิ้ลนะครับ ถ้าท่านไม่เอาเบิ้ลเลขล่างจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่เบิ้ลนะ แต่ก็กันเอาไว้ด้วยนะฮะสมมุติว่าท่านเล่นข้างบนตัวแถว33ตัวเนี่ย <coughs> ตัวละ20บาทท่านก็ติด115577ไว้สักตัวละ10บาท ถ้ามันถูกข้างล่างเราก็จะได้ไม่เสียนะ ส่วนคนที่จะไปเล่นลอตเตอรี่ก็ไปเลือกเอาจากในนี้แหละครับมันน่าจะอยู่ในนี้แหละครับ เพราะว่าหลัก10นี้ผิดไปแค่6งวดนะ หลักหน่วยผิดไปแค่2งวดนะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ดังนั้นการใช้สูตรนี้มาทำ2ตัวก็น่าจะดีนะครับ หรือมันจะผิดงวดนี้ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ แต่ก็อย่างว่านะครับมันผิดได้ถูกได้มันผิดงวดอื่นได้มันก็ผิดงวดนี้ได้นะ แต่เราก็อย่าไปกลัวมันนะฮะ อย่าไปกลัวมันนะครับโอเคนะครับนี่คือเลขล่างงวดที่จะถึงนี้นะครับวัน ที่ วันพฤหัสที่17นะครับ วันพฤหัสที่17กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับลองดูนะครับแต่ถ้าใครคิดว่ามากไปก็ไปดูคลิปที่ EP 182 นะครับ โอเคครับก็คงจะเป็น EP สุดท้ายนะสำหรับงวดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับไปลองโหลด แอป Droprich แล้วไปศึกษาไปเรียนรู้ดูนะครับ การเรียนรู้เป็นการเพิ่มประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่สิ่งเสียหายอะไรเลยนะครับ ถ้าท่านคิดว่าดี สามารถทำได้มันก็เป็นผลประโยชน์ต่อตัวเองนะครับ สวัสดีครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ครับผม